คนที่เกิดในวันอาทิตย์ที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ Congratulation 31 สิงหาถึง 16 กันยานี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดี มีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีกันแล้วกับข่าวนี้นะ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีมากนะ 31 สิงหาถึง 16 กันยานะดวงชะตาดีมีโอกาสว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจดีนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าเติบโตการเงินดีมากนะมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมีโชคลาภมีลาภลอย ลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะ นะมีโอกาสว่าจะมีโชคลาภหล่นทับได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตนะส่งผลนะชีวิตดีในรอบด้านนะได้เป็นคนใหญ่คนโตมีความร่ำรวยมีความรุ่งเรืองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหากไปในเรื่องของความรักต้องบอกเลยก็ดีแสนดีได้เจอความรักที่เรียกได้ว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะความรักที่ส่งเสริมดวงชะตากันให้ร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จนั่นเอง นะใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ